สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง
ตำบักหุ่งเฮ็ดเลยพี่น้อง เจ็บท้อง สบายดีพี่น้อง
มากินหอยโชว์มื้อนี้
ว้า หอมดิ หอมลวกหอย
จับลูกเว้ย จับลูก เออ
อยากนำอยู่พี่น้อง เจ็บท้องนะพี่น้อง ขนาด
กะน่าเฮ็ดแจ่วให้พี่น้อง หาแนวให้ลูกกัด เดี๋ยวจะอยู่
จ้ะ
อันนั้นเด้ อันแป้งถูแขวมันหายางๆ เอาแม่สิกินได้ลูก
แห้งขนาดนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหอยโชว์ โชว์กินหอย หอยคาง
หึ เล่นกระซ้ำ ยามนี้ใหญ่เนาะ หอยคางเนาะเนาะ
สมควร
พี่ หน้าฝนนี่เนาะ หอยหน่วยใหญ่ แซ่บเบิดหอยแจ่ว
แซ่บ เผ็ดอีหลี
เผ็ดแดงเลย
เผ็ดหลายอีหลี เผ็ดจักหน่อย
เต็มถ้วย
เต็มถ้วย
นั่น
เอา หัวเจ้าของ
กินไม่ดี
ลวกจนจ่อยเบิดพี่น้อง ยันบ่สุก
อาบน้ำเลยแม่เพิ่นอาบน้ำเลยพี่น้อง
จับไว้เด้อ อย่าให้ฮอดแจ่ว คือว่าลวกจนสุกแล้วยังแกะยากเนาะ เฮ้ย จอกน้ำ ว่าอยากใส่ซั่นดอก ก็ตั้งไว้หั่น แต่บ่มีผู้จับหมอนี่ อุ้มไปนำ อุ้มไปนำ ซื้อมื้อวานนี่ให้อ้ายกิน มื้อนี้เลยซื้ออีก
ตุ้ง
ท้องกะน้านะบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง
เจ็บท้อง
กินส้มแซวหน่อยหนึ่งน่ะบ่ได้
เมื่อยเขาเลยเฮ้ย เจ็บท้อง เมื่อย
กินส้มแซวหน่อยหนึ่งนี่เจ็บท้องโลดขี้ไหล ท้องแบบบ่ดีแบบเจ้าน่ะ กินดิบบ่ได้
มัน กินน้ำเย็นๆ ก่อนเนาะ ไปเปิดไฟก่อน เปิดไฟกินน้ำเย็นๆ
ให้เพิ่นอยู่กับลูกนะพี่น้อง โอ้ย ซะมาแกะยากอันนี้ ลูกก็สิได้ติดพ่อเนี่ย ติดแต่แม่หลาย แม่เฮ็ดเวียกยาก ตื่นยามมื้อเช้านะ คือบ่ค่อยลุกปานใดจ้ะ เพิ่นน่ะฮู้เมื่อตื่นนำโลด น้องเมฆก็ได้ ค่อยติงปานใดก็คือฮู้เมื่อแท้ๆ
หมดช่างมาอยู่หมด หาเลย หมดได้หมดเลยเนาะ เห็นไหม
ลวกสุกโพดบ่ฮึ เล่นแกะยาก
เจ็บตีนอยู่ ย่างกะเพ็กกะเพ็กอยู่ ไปหาหน่อไม้อยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขอเจ้าที่ก่อน
เห็นหน่อไม้โดดใส่หน่อไม้ จุบซะ
บ่ได้ขอเจ้าที่ก่อน ยังย่างกะเพลอยู่นี่
สิมาแกะยากเฮ้ยอันนี้ คือบ่งะบ่เงอะ
หึ หึ เห็นยัง แล้ว คือฮ้องดังแท้นี่ ป้าลุงก็หลักไหลแล้ว นี่คือฮ้องดัง
คลิปเพิ่นก็บ่ได้ลงเลย
อย่าติงเด้อ อย่าติง
บ่ได้ลงให้เบิ่งเลย
โอ๊ย
ช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเลย
หึ เห็นยังลูก ตึง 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 ไปไป น้องเมฆจากอันนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ กาน้าขอโตก่อน เมฆเป็นฮ้องกีก้ากีก้า สงสัยอยากหลิ้นเลย อยากหาหลิ้นเลย
จะไปหลิ้นกับหมู่แล้ว
มีกระเป๋าเงินจากบ่เนี่ย
ฮะ
เอามาใส่เนี่ย
อ้าว FC ให้หั่นแหละเฮ้ย กาน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เผ็ดบ่ไหวเด้อ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กาน้าเผ็ดขนาด โอ้ โอ้ย เผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ เปลือกเต็มจาน บ๊ายบายจ้ะ